สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพ่อแม่พี่น้องที่รักทางบ้านทุกท่านนะครับได้เวลารู้ทันการเมืองไทย วันนี้เราไม่ได้รู้ทันการเมืองไทยอย่างเดียวนะเราจะไปรู้ทันการเมืองโลกเลย เออมันจัดระเบียบโลกใหม่โลกมีจักรพรรดิใหม่แล้วโอ้ภาษาอังกฤษเขาเรียก Empire <laughs> แปลว่าอะไรก็ไม่รู้นะ Empire เขาก็ว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยจะเป็นคนแรกที่เป็นจักรพรรดิเลียนแบบนโปเลียนเลยโอ้โห พอลอกกันเละประชุมที่ดาวอสเมื่อสองวันก็เจอพ่อมาครองอัดเข้าไปซี่โครงตามด้วยนายกรัฐมนตรีแคนาดาเข่าเข้าไปให้ที่หน้าอกโอ้โห ไปกันใหญ่เลย เกิดปัญหาขึ้นมันจะจัดระเบียบโลกใหม่แล้วที่แย่คือต้องจ่ายตังค์เว้ย โอ้โหนี่มันบ้าชัดๆเลยจ่ายตังค์แล้วจะถามว่ากูจะเอาที่ไหนไปจ่ายวะแค่นี้คนแรงงานกูก็แย่ชาวนาก็แย่แล้วมันจัดกันยังไงระเบียบยังไงผมไม่รู้ต้องคุยกับท่านนี้เลยท่านเป็นอดีตประธานผู้แทนการค้ารู้เรื่องต่างประเทศเป็นอย่างดีเลยแล้วก็ค่อนข้างที่จะ แน่นอนกับแคนาดามากแล้วก็กับอเมริกันนี่รู้เรื่องเยอะต้องถามท่านเลยคุณเกียรติ สิทธีอมรสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บรรณวิทย์นะท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับ
ที่บอกแคนาดานี่ไม่ได้ลื้อความหลังนะ
ใช่ความหลังมีพี่เพราะผมเป็นคนเริ่ม เอฟ ที เอ ไทยแคนาดา
อ๋อเหรอ
ฮะ
เอานี่
แล้วไม่ทำกันต่อ
นี่เจิมศักดิ์เขาด่าอยู่เนี่ยเขาบอกว่าไอ้พวกมั่ว
เออ
เอฟ ที เอ อะอะไรซุปเปอร์จีซุปเปอร์จีอะไรมั่วอะไรผมก็ไม่รู้ใครนะซุปเปอร์จีอะไรเนี่ย
เออ ผมเป็นคนเริ่มในการประชุม
เออ
เอเปก ที่ญี่ปุ่น
เออ เออ
นะครับ
เออ
แล้วก็บอกให้เราควรจะมาทำกัน
เออ
แล้วก็เราก็เริ่ม framework
อืม
เอากรอบการเจรจาเข้าสภากันหมดแล้ว
อืม
รัฐบาลต่อๆมาไม่ได้ทำฮะ
อืม
น่าเสียดายเสียดายโอกาสเยอะมากแล้วผมก็เริ่มไทย
อันนี้น่าเสียดายน่าเสียดาย
อี ยู ด้วย
เออ
แต่ไทย อี ยู นี่มันลากยาวมาเรื่อยเลยเพราะว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงการปกครองค
อืม เออื
อมีรัฐประหารนะครับ
เนี่ยแย่เลย
อันนั้นนะก็เขาก็เลยหยุด
อ่า
พอหยุดปั๊บเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนกติกาเพราะว่า
อืม
อี ยู เองก็
อืม
สหภาพยุโรปเองก็เปลี่ยนไปก็เลยทำให้การเจรจายากขึ้นแต่กำลังจะจบแล้วนะฮะกำลังจะจบไทย อี ยูซึ่งผมภูมิใจที่เป็นคนเริ่ม
อืม นะ
ตั้งแต่ปี สองพันเก้า สองพันสิบ
โอ้โหเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เจิมศักดิ์เขาพูดไม่ผิดหรอก
ครับ
เออมึงทำอะไรกันมาสองสามวันไปแล้วเดือนเดียวมึงได้ลงนาม เอฟ ที โอ ที เอ แล้วก็บอกบ้าแล้ว
อันนั้นเป็นผลงาน เอฟตา เนี่ยที่เขา
เออ
ลงนามอะไรกันเนี่ยนะฮะ
เออ เออ
มันก็เริ่มช่วงนั้นเหมือนกันนะครับ
อ๋อ
เอฟตา เนี่ยผมก็เป็นคนไปเจรจาตอนผมไปที่สวิตเซอร์แลนด์
เออ
แล้วไปคุยกับรัฐบาลที่นั่น
อืม
ก็เริ่มคุยกันมาตั้งแต่ตรงนั้นละ
อืม
บอกว่าถ้ารอยุโรปไม่ได้เนี่ยเอาเฉพาะสวิตเซอร์แลนด์และกลุ่ม
อืม
นอร์ดิกเนี่ยไปตรงนั้นดีไหม
อืม อืม
ก็นั่นคือที่มาของเอฟตาครับพี่
อืมอ๋อ
เอฟตาเหมือนกับเอากรอบเล็กๆก่อน
อืม
นะครับแล้วประเทศที่เขาคล้ายคลึงกัน
อืม
ไม่ใช่เรื่องเยอะไม่ต้องคุยกับสามสิบประเทศเอาแค่
อืม
สี่ห้า ประเทศเนี่ย มันจะได้จบเร็ว
อืม
นี่คือ เอฟตา
อ๋อเราต้องมุ่งเรื่องนี้ดีกว่านะ
ใช่ครับ
ดีกว่าเราจะไปยุ่งเรื่องอื่นนะเอาปากท้องไปก่อน
ใช่ครับ ใช่แล้วจริงๆแล้วมันมี เอฟ ที เอ ที่ไหนๆพูดแล้วก็ต่อให้จบนะฮะ
เออ เออ
มันมีที่จบง่ายๆเลยแล้วได้ประโยชน์เยอะมากคือยูเรเซีย
อืม
ยังไม่มีรัฐบาลไหนพูดถึงเลย
เออ
ผมก็พูดจี้นะพอเราผมให้สัมภาษณ์ผมบอกยูเรเซียทำไมไม่รีบทำ
เออ เออ
มันจบง่าย
เออ
นะครับแต่คำว่าง่ายนี่ไม่ใช่ว่าสองเดือนนะพี่
เออ
มันเป็นปีเหมือนกัน
โอ้โหก่อนจะไปแต่ละบรรทัด
ใช่เพราะมันต้องเจรจารายละเอียดมาก
ใช่ใช่ใช่
แล้วการค้าระหว่างกันเนี่ยมันเป็นหลักหมื่นรายการนะพี่
อืม
พี่ต้องตกลงกันเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
ของรายการค้าสินค้าเพราะฉะนั้น คนไหนจะมาอ้างว่าโอ้โหจบตรงนี้ได้จบตรงนั้นได้ภายในไม่กี่เดือนเนี่ยคงไม่ใช่นะฮะ
อืมเออ เจิมศักดิ์เขาของขึ้นเลย <laughs> อะไรอ่านเฟซบุ๊กก็เลยมันดีเออ
เอาเหรอฮะ ครับ ครับพี่เจิมศักดิ์
อ่า
ทีนี้กลับมา
ครับ
ระเบียบโลกใหม่
ครับ
ไปขึ้นปีใหม่แล้วก็เริ่มเห็นใช่ไหม
โอ้
อยู่ดีๆก่อน ก่อนสิ้นปีก็พูดแล้วอยากได้กรีนแลนด์
เออ
ใช่ไหม พูดชัดเจนเลยนะ
โอ้ผมไม่ก็สงสัยทำไมมันถึงอยากได้บ้าง
เออ
ผมไปดูแล้วก็กรีนแลนด์มันใหญ่กว่าประเทศไทยสามเท่านะ เฮ้ยทำไมที่มันใหญ่อย่างนั้นอ่ะ
แล้วก็พี่ต้องดูจุดว่ามันอยู่ตรงไหนอ่าวันนี้ที่จริงแล้วผมเอาเอามาฝากด้วย
เออ นะฮะ
นะครับจริงๆกำลังจะชี้ว่าทั้งโลกเนี่ย วันนี้เมืองไทยเรากำลังจะไปเลือกตั้งเราไม่พูดถึงโลกละ
เออ
แต่ทั้งโลกนี่มันสงครามมันสิบจุดนะพี่
เออ
มันไม่ใช่แค่ยูเครนรัสเซียนะฮะไม่ใช่แค่อิหร่านนะครับ
อืม
ไม่ใช่แค่ฮามาสอิสราเอลนะครับมันมีเต็มไปหมดเลย
เออ
แล้วมันกระทบทั้งหมดของโลก
เออแล้วนี่น่ากลัวตรงไหนรู้ไหม
ฮะ
ไปทรัมป์เขาบอกว่าเฮ้ยมึงไม่ให้รางวัลโนเบิลใช่ไหมเพราะนั้นกูจะไม่มีสันติภาพเสรีภาพอะไรเลยเดี๋ยวกูจะลุยแหลกเฮ้ยมีอย่างนี้ด้วย <laughs> เออเหลือเชื่อ
อืม เหลือเชื่อมากนะ ทุกคนเอ่อตอนนี้เริ่มจากตกใจเป็นไม่แปลกใจแล้ว
เออ
ว่าเอ๊ะทำไมคนที่ชื่อทรัมป์เนี่ยแบบไปไกลมาก
เออ เออ
นะครับเอ่อ ก็เอาฉาร์ตที่หนึ่งมาให้ดูเลยว่าเฮ้ยมันมี
อ่ามาชาติหนึ่งมา
มันมีกับไอไอไอเหตุการณ์ที่ปะทะกันเนี่ยเห็นไหมฮะเป็นจุดแดงๆนี่เต็มไปหมดนะ
เออ
ในลาตินอเมริกาในแคริบเบียน
โอ้ใช่ใช่ใช่
เอกวาดอร์นะครับเรดซีทะเลแดงนะครับ
อืม
พม่าของเราก็อยู่ตรงนั้นเหมือนกัน
เออ
นะครับไม่ใช่ไม่ใช่มีจุดเดียว
เออ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหรือจุดสองจุด
อืม
มีหลายที่มากแล้วก็ ที่ผมยังไม่ได้ยิน จากพรรคการเมืองที่หาเสียงอยู่ก็คือว่าเราจะทำยังไงกับเรื่องนี้ เพราะมันกระทบทั้งโลกและกระทบประเทศไทยด้วย
เออ เออเนี่ยผมก็เซ็งยิบเป่งนะคุณเกียรตินะพรรคการเมืองก็ดีแต่เรื่องไร้สาระเนี่ยเออเดี๋ยวนี่พลัดไอ้นั่นพลัดไอ้นั่นให้ห้าสิบสิบกูให้เจ็ดสิบสามสิบเลยเออเออมันมันแล้วแล้วมันจะอยู่ถาวรยังไงมือเอาเงินที่ไหนมาวะไอ้แหวงหัวตั้งมันก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย
มันเกทับกัน ยิ่งกว่า ยิ่งกว่าเล่นเพนะ
เออ
พี่นะฮะ
เกกันไปเกกันมา
ซื้อเกกันไปอันนี้ผมผมกังวลนะ
เออ ฮะ
ผมอยากเห็นการเมืองสร้างสรรค์
อืม
แล้วผมอยากเห็นการเมืองที่ บอกว่าถ้าเลือกผมแล้วได้อะไร
เออ
ไม่ใช่ถ้าเลือกผมผมจะไม่เอาใครไม่ใช่ถ้าเลือกผมผมจะไม่ร่วมงานกับคนนี้คนนั้นคนนู้น
เออ เออ เออ
ไม่จำเป็นฮะประชาชนไม่โง่
เออ อืม
อย่าดูถูกประชาชนแต่บอกให้ชัด
อืม อืม
ว่าเลือกคุณแล้วได้อะไร
อ่าเช่นเลือกบรรณวิทย์ คุณจะได้รถยนต์ทั้งคัน Made in Thailand นะไม่ใช่ Assembly เอ
เออ โอเค
อ อย่างนี้ยังยังตั้งความหวังไว้ได้นะแล้วราคาเนี่ยถ้าเป็นไฟฟ้าเนี่ย
อ่า
มันคันละประมาณสี่ห้าแสนมันจะเหลือสองแสนห้านะเออ
แต่พี่ทราบไหมครับว่าพูดถึงรถยนต์เนี่ยประเทศไทยเนี่ยที่ผลิตเกือบทั้งคันคืออะไรรู้ไหมฮะ
เออ อะไรครับ
รถเมล์ฮะ
เออใช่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 ไอไอ
สิ่งเดียวที่เราไม่ได้ผลิตคือเครื่องยนต์
เออไอไอธนบุรีพาณิชย์มันทำเยอะแยะเลย
มีเยอะเลยฮะที่ราชบุรี
เออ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 
ไอ้ต่อรถเมล์เราเก่งมากนะฮะ
เออ เออ
แล้วแม้ทั้งประเทศจีนมีอยู่ช่วงหนึ่งมาสั่งกับเราเยอะมาก
เออ เออ
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆไอ้ ความฝันอันนี้มันเป็นจริงได้
เออ
นะครับไม่ยาก
เออแต่เครื่องยนต์ทำไมเราทำไม่ได้สักที
นะครับ เออพี่มันทำได้แต่มันไม่มีทางถูกเท่าเขา
อ๋อ
เพราะว่าทำต้องขายทั้งโลก
เออ
นะฮะอันนี้นี่คือกติกาของโลกที่เรื่องการตลาด
อืม
นะถ้าพี่ทำเพื่อตลาดล้านคน
อืม
กับพี่ทำตลาดร้อยคนเนี่ย
อืม
<laughs> มันไม่มีทางได้ราคาเดียวกัน
เออ
ถูกไหมครับ
เออ
อันนี้คือปัญหาซึ่ง
แต่ญี่ปุ่นมันเก่งมากนะคุณเกียรติ
ฮะ
ที่มันมีเรื่องอะไรเอา เอฟ สามสิบห้า มันขึ้นไปบินเนี่ยไอ้หา เอฟ สามสิบห้า มันทำเองเขาเรียกซื้อ license มาจากสหรัฐ
อืม
แล้วมันทำเองแล้วมันมาดัดแปลงดีกว่าเก่าอีกเออ
พี่ครับ ญี่ปุ่นเนี่ย แม้กระทั่งไอ้ รถบางประเภทนะฮะบางยี่ห้อไม่ต้องเอ่ยยี่ห้อแล้วกันเขาได้
เออ เออเออ
license จากฟอร์ดนะ
เออ
ไม่ใช่ไม่มีนะ
เออ
ดังนั้นมัน ทางการค้าทางธุรกิจเนี่ย
เออ
มันขึ้นอยู่กับฝีมือการผลิตที่ทำได้เร็วเยอะถูก
อืม อืม
ถึงจะเป็นเจ้า ครองตลาดได้
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ แต่หลังจากที่เราดูภาพฉาดเมื่อกี้แล้วนะครับ
ภาพเออเดี๋ยวหมดเลยทั้งโลก
เราก็เห็นว่าเอ้ย ที่ มันมีการแข่งขันกันเหมือนกับว่าเอาพูดง่ายๆทรัมป์แล้วกันไปประกาศเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ อืม
แล้วที่สำคัญที่สุด เรื่องที่หนึ่งคือไปบุกเวเนซุเอลาไปจับ
โอ้โห
ไปจับประธานาธิบดีไปขึ้นศาลที่อเมริกา
แล้วไม่เอาเมียเขาไปด้วยให้เมียไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะ
ก็นั่นน่ะสิฮะ
เออ
สงสารนะ
เออ
ฮะแล้วก็ไปขังคุกแล้วก็ไปที่นั่น พูดถึงเรื่องกรีนแลนด์บอกยังไงก็อยากได้
อืม
ตอนแรกบอกจะยึดเลย
เออ
ตอนหลังบอกซื้อแล้วกัน นะครับ ก็เปลี่ยน story ไปเรื่อย
เออแต่ผมก็ขำดิบอกซื้อแล้วกันคนไปถามไม่ไม่มีคนในกรีนแลนด์จะขายสักคน
นะครับ ไม่มีใครนะครับประชาชนเขาไม่เอาด้วย
<laughs> ใช่
แล้วก็มีกรณีของอิหร่าน
โอ้โห
ซึ่งวันนี้ถูกกล่าวหาเลยนะ
เออเออเนี่ย
ว่า สหรัฐเข้าไปแทรกแซงกระบวนการในอิหร่าน
เออ เออตอนเดินขบวนคุณเกียรติมาหลายอย่างเลย
นะ ใช่ไหมครับ
อืม
เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้ฟัง
อืม โอ้แต่นี่น่ากลัวนะ
ครับ
มันเอาเรือไปนี่เลยนะครับมันเอาเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยนะครับผ่านช่องแคบมาลากา
ใช่
แล้วไปที่ช่องแคบเฮอร์มุดแล้วเฮ้ยบุกแน่เออ
ใช่ เอาบางครั้งไปเนี่ย
เออ
สงครามที่ดีคือสงครามที่ไม่ต้องรบแต่ชนะ
เออใช่ใช่
ใช่ไหมครับบางครั้งการแสดงกำลังเนี่ยให้เห็น
อืม อืม
แสนยานุภาพให้เห็น
อืม
มันทำให้อีกฝั่งหนึ่งต้องคิด
เออใช่
นะครับ อันนี้ก็โอเคแต่ทีนี้นอกจากตรงนั้นก็มี เอ่อเอาเริ่มที่เวเนซุเอลาก่อน
เออ
การไปจับมาเนี่ยคราวที่แล้วเราพูดคุยกันบอกว่ามันไอคนในเป็นไส้ศึกนะครับหมดเลย
เออหมดเลยอ่ะเออ เขาเพิ่งรู้จากคุณเกียรตินะหลายคนบอกเฮ้ยมันซื้อได้ขนาดนี้ใช่เหรอวะ
นะครับ มันเหลือเชื่อมาก
เออเออ
แล้วมันเป็นปฏิบัติการที่มีการเตรียมตัวกว่าหกเดือนนะพี่
ก็มันเอาครอบครัวไปอยู่อเมริกาเลยอ่ะเออ
ใช่ ซึ่งมันเหลือเชื่อมาก
เออ
นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ถ้าถอดรหัสจริงๆเนี่ย
อืม
มันมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนรูปแบบนะ
อืม
จากเดิมเนี่ยพี่ไม่พอใจประเทศหนึ่งเนี่ย
เออ
พี่ทำอะไร sanction ใช่ไหม
เออ
เอามาตรการเศรษฐกิจอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
ขึ้นภาษีไม่ซื้อของว่าไม่ให้ประเทศอื่นซื้อ
นะครับ นี่เป็นเคสใหม่เอี่ยมคือใช้กำลังเลย
เออ เออ
แล้วปฏิบัติการเลย
เออผมสงสัยนิดนึง
ครับ
ในฐานะที่ไม่ค่อยรู้เรื่องทางโน้นเท่าไหร่แล้วทำไมคนอเมริกันหรือหรือพรรคการเมืองอเมริกันยอมให้อเมริกันทำอย่างนี้คนมันจะเกลียดอเมริกันทั่วนะ
ทำไปแล้ว แล้วค่อยรู้
<laughs>
คนที่เหลือไม่รู้แม้กระทั่งทุกคนในสภาไม่ทราบ
อ๋อ อ่า
แล้วแม้กระทั่งคนในรัฐบาลเอง
อ่า
ไม่ใช่รู้ก่อนนะพี่
อ่า
มันเกิดขึ้นถึงจะทราบ
อ่า
อันนี้คือความน่ากลัวของแนวทางการดำเนินนโยบายวันนี้
อืม
นะครับ ทำไมแล้วก็สหรัฐเองณวันนี้ยังเดินหน้าควบคุมเส้นทางเดินเรือหมดเลยนะ
เออใช่
พยายามควบคุมทั้งหมด
เรือน้ำมันรัสเซียมันยังจับเลย
ถูกต้อง
เออ
นะครับอันนี้ก็ไปไปบล็อกเรือน้ำมันไปยึดเรือน้ำมัน
เออ
นะครับ แปลกไหมพี่
ชักธงรัสเซีย
นี่คือนี่คือโลกใหม่แล้วนะ
เออแล้วจะเอาน้ำมันไปส่งจีนแล้วเอาไปอเมริกาเลยเฮ้ยมันบ้าเปล่าวะ
นี่คือโลกใหม่เลยนะ
เออ
ต้องระมัดระวังมากแล้วประเทศไทยเนี่ยผมอยากฟังจากทุกพรรคเลย
เออ เออ
เรื่องอย่างนี้คุณคุณวางตัวยังไง
เออ
ใช่ไหมฮะ
เออ
มันเปลี่ยนกติกาโลกใหม่อ้างอย่างเดียวเลยยาเสพติดภัยคุกคามเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศสหรัฐไม่รู้คุณทำได้หมด
เออ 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 เออ
นะครับเรื่องนี้สำคัญ แต่ทั้งโลกมีปฏิกิริยายังไงบอกเฮ้ย หยุดนะไอ้อย่างเงี้ยสันติวิธีนะเจรจานะอย่าทำอย่างนี้นะ
เออ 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 เออ
เออ
เออ
เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ต้องจับตาเฝ้าระวังอย่าง
อืม
อย่างอย่างไม่กระพริบตาเลยนะว่า
อืม
เอ๊ะจากนี้ไปคุณเอาอะไรอีกเนี่ย
อืม
แล้วมันจะกระทบทั้งโลกยังไง
อืม
นะครับ มาเรื่องกรีนแลนด์
อืม
นะครับณวันนี้เนี่ย
เดี๋ยวก่อนไปเรื่องกีฬาถามหน่อย
ครับ
ไอไอวีซ่านี่เขาไม่ให้เมืองไทยด้วยเนี่ยกระทบเรามากไหมคุณเกียรติผมไม่ค่อยมีความรู้
เขาอ้างว่า
เออ
ไอ้ไทยอยู่ใน list นะฮะอันดับที่สี่สิบกว่า
เออ เออเออเนี่ยกระเทือนไหมกระเทือนไหม
นะครับ กระเทือนคนที่กำลังจะ apply ไปใหม่ เขาเขาบอกว่าไอ้คนที่เขามีวีซ่าแล้วเข้าไปแล้วกลายเป็นภาระ
เออ เออ
ในงบประมาณของสหรัฐไม่ว่าจะเป็นไปลงหาหมอไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพวกที่ดูแลตัวเองไม่ได้เนี่ยนะครับ เราอยู่ ในสีในคนที่เข้าไปทั้งหมดเนี่ยประมาณสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นภาระ
เอาแล้วเราต้องดูแลเขมรไหมทำไม่ว่าเขมรมาอ่า
ก็นี่ไง ก็นี่ไงวิธีคิดเขามันประหลาดมากไอเราดูแลทุกคนที่มาอยู่ในประเทศใช่ไหมฮะ
เออเออ เออ เออเออ
มันเป็นเรื่องปกตินะครับของทุกประเทศก็ทำแบบเดียวกัน
เออ อืม อืม
แต่เขามองว่าเนี่ยไม่มันนี้เอาเปรียบ
เออ
นะฮะเพราะจากนี้ไปหยุดให้ก่อน
เออ
นั้นปิดเลยไม่ให้วีซ่า
เออ เออ
เหลือเชื่อนะ
เออ
และไอ้คนที่เป็นนักธุรกิจเป็นคนที่ หยุดหมด
เออ
อันนี้
อืม
สร้างความตกใจให้ภาคเอกชนมาก
อ่า
นะครับอันนี้ก็เกิดขึ้นเพิ่งเกิดขึ้นแต่ถามว่าถึงขนาดแปลกใจไหมพี่วันนี้
อ่า อ่า
เเดี๋ยวมีอะไรแปลกๆออกมาอีก
เออ
คนชื่อทรัมป์นี่ทำได้ทุกอย่าง
เออผมก็ไม่เข้าใจระบบเพราะนั้นไหนว่าระบบอเมริกาดีมากมันเอากองกำลังมาตัวผู้ไปบุกรัฐอะไรก็ไม่รู้เห็นนี่ไปอีกแล้ว
ใช่
เออ
แล้วมันมีประท้วงที่ไหนกูไม่รู้กูไปละ
เออ
ไอ้ตรงนี้ต้องต้องจับตาดูนะครับผมถามว่า
อ่า
จะเป็นอย่างนี้ไปตลอดไหมผมว่าไม่
อ่า อืม
เพราะว่าทุกอย่างที่เขาทำกระทบความเป็นอยู่ของคนสหรัฐหมด
อืม
ภาษีทรัมป์เนี่ยเป็นภาษีที่เก็บคนสหรัฐนะพี่
อืม เออมันบ้านะ
ไม่ใช่เก็บประเทศอื่นนะแต่เวลาเขาพูดเหมือนกับเก็บประเทศอื่น
เออเออมันบ้า เออ เออ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห
เออ
เวนเออเออ
ไม่ใช่นะพี่ มันคือทำให้คนสหรัฐต้องซื้อของแพงขึ้น
แพงขึ้นเออ
ผลิตต้นทุนสูงขึ้น
อืม
สินค้าอุปโภคบริโภคราคาแพงขึ้น
อืมใช่อีก
ปีที่แล้วยังไม่เห็นปีนี้ของจริงฮะเผาจริงเพราะว่าอะไร
อืม อืม
ปีที่แล้วไอ้พวกพ่อค้าสต็อกไว้ก่อนเลยเผื่อทั้งปีเลยมีเงินเท่าไหร่สต็อกก่อน
อืมอืม อืม อืม
ปีนี้ไม่มีแล้วครับ
อืม
ตอนนี้ต้องเริ่มซื้อใหม่แล้วครับ
อืม
และไอ้ของเดิมที่มีอยู่หมดแล้วครับ
อืม
นั้น ชาวอเมริกันเองเนี่ยจะ suffer มากจะต้องได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจริงๆ
โอ้โหเครื่องแกงเราขึ้นราคาเลยเว้ย
ทุกอย่างขึ้นราคาหมด
<laughs> เออ
นะฮะหลายอย่างที่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคมาจากแคนาดาก็ขึ้นนะพี่
เออโอแคนาดาเขาจะเอามาเป็นบวกเป็นรัฐของเขาเลยนะ
ใช่ไง
เออ
อันนี้ก็อยากได้ทุกอย่างในโลกนี้
เออแล้ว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 กษัตริย์อังกฤษไม่เต้นของเขาผางเหรอ
นะครับ ก็เต้นอยู่
เออ <laughs> แล้วก็เต้นต่อไป
ทีนี้มาพูดเรื่องกรีนแลนด์นิดหนึ่ง
เออ
นะฮะ สิ่งที่เราเห็นวันนี้เลย ดาวโจนส์ดิ่งไปทั้งหมดกว่า หกร้อย จุดเลย
อืม
กังวลมากเรื่องกรีนแลนด์
แล้วไอ้ไอ้เกาะเนี้ยมันพื้นที่มันใหญ่แต่ว่ามันหนาวจะตายหูตายหาทำไมมันมันสำคัญยังไงฮะ
อ่า ไปดู ไปดู ไปดูชาร์ตที่สอง
เออฉากที่สองมันสำคัญยังไงเอามา
เอามาให้ดู นะครับ
อืม อ่ามาแล้ว
พี่เห็นไหมฮะว่าถ้าดูเส้นสีเหลืองเนี่ย
เออ
ไอ้เส้นสีเหลืองเป็นทางเดินเรือ
ครับ
ที่จะผ่านมานะครับ
ฮะ
พันสี่ร้อยห้าสิบกิโลเนี่ย
ครับ
ผ่านมาทาง Arctic Circle
ครับ
นะครับ ก็คือมาแอตแลนติกทะเลแอตแลนติกนะครับ สีแดง ก็เป็นช่องทางที่วิ่งเดิม
ครับ
วิ่งมายุโรปนะครับ
ครับ
กรีนแลนด์เห็นไหมฮะ
ครับ
เกาะใหญ่เบ้อเร่อเลยอยู่ข้างล่าง
โอ้ยังกระทวีปมันใหญ่มากนะโอ้ใหญ่มาก
อยู่ข้างล่าง นะครับ
เออ
เมื่อก่อนเนี่ยไอ้เส้นสีฟ้าเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้ฮะ
อืม
เพราะว่าอะไรฮะ มันมีเป็นแหล่งน้ำแข็งเยอะมาก
น้ำแข็งเกาะหมด
เกาะหมดเลยครับทั้งโซนเนี่ยไม่มีสีสีสีฟ้าเลยนะเป็นน้ำแข็งหมดเลย
เออเออ เออเออ อืมอืม
นี้พอเกิดภาวะโลกร้อนเนี่ย
อืม
ตรงนี้มันเริ่มละลาย
เออ
พอเริ่มละลายปั๊บไอ้ช่องสีฟ้านี่ครับสหรัฐก็บอกเฮ้ย ช่องนี้มันเป็นของดีนะ
เออ
เป็นช่องที่เดินเรือที่ประหยัดเวลามากแต่มันต้องผ่านกรีนแลนด์พี่เห็นไหมครับ
เออมันต้องมาจาก阿拉斯ก้าของ ยู เอสเอ
อ่า阿ลาสก้าของสหรัฐวิ่งมาผ่านกรีนแลนด์
เออ เออมาผ่านแคนาดา
อ่า
อ่า
นะครับแล้วก็ออกมา
อืม
แอตแลนติก
มายุโรป
มาทะเลแอตแลนติก
อืม
ไอ้ประเทศไทยเนี่ย ถ้าเรามองซ้ายของประเทศไทยจากแผนที่เนี่ยเราเป็นแปซิฟิกใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
ซ้ายก็เป็นแอตแลนติกใช่ไหมฮะ
อ่าอ่า
เขาพูดง่ายๆว่าไอ้สีฟ้าเนี่ยวิ่งมาเอเชียเนี่ยสั้นที่สุด
เออ
นะครับอันนี้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะที่เอามาให้ดู
อืมอืมอืม
ก็คือเขาวิเคราะห์กันแล้วว่าไอ้ทางเส้นทางการเดินเรือเนี่ย เขาจะได้ประโยชน์อย่างยิ่งถ้าคนไหนก็แล้วแต่ที่สามารถมี say ในประเทศกรีนแลนด์
เออ แล้วเรือมันไม่ชนน้ำแข็งเหรอเกียรติ
อันนั้น ไม่มีแล้วไง
อ๋อไม่มีแล้วนะ
น้ำแข็งมันหมดไปเยอะ
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะ
นะครับ
เวลาเปลี่ยนนะ
และนี่เป็นเหตุที่ทำให้ทะเลมันสูงขึ้นเกือบเมตรหนึ่งแล้ว
เออ อุ้ย
นะครับทั้งโลกเนี่ยมันเกือบเมตรหนึ่งแล้ว
เออ เออ
ทีนี้กรีนแลนด์มันยุทธศาสตร์สำคัญอีกอันหนึ่งถ้าพี่มองไปขวาสุด
อืม ครับ
ในแผนที่เมื่อกี้นะครับ
รัสเซีย
รัสเซีย
ยู เอส เอส อาร์
ซ้ายมือคือแคนาดาล่างแคนาดาคือสหรัฐถูกไหมฮะ
เออเออนี่นี่นี่ได้
ก็คือพูดง่ายๆกรีนแลนด์อยู่ใกล้มากอ่ะ
ใช่ใช่ ใกล้สหรัฐนะ
ใกล้ใกล้กว่าเดนมาร์ก
ใกล้กว่ารัสเซียเออใกล้กว่าเดนมาร์กเออ
ใกล้กว่าเดนมาร์กซึ่งเป็น
เป็นแม่
เป็นแม่
เออ
ทีนี้อยู่ดีๆเราบอกว่าเป็นแม่ได้ไหมเนี่ย
อืม
นะฮะ ต้องบอกอย่างนี้ครับทำไมถึงเป็นแม่
เออ
เพราะว่างบประมาณที่กรีนแลนด์ใช้เนี่ยหนึ่งในสามถึงสองในสามเนี่ยมาจากเดนมาร์กนะครับ
อ้าวมึงเลี้ยงเขาดีหว่า
เพราะฉะนั้นไม่นี่คือพูดง่ายๆในในทาง
เออ เออ
ในทางกติกาของสหประชาชาติแล้วกัน
อืม
กรีนแลนด์เป็นส่วนหนึ่งของเดนมาร์กฮะ
อืมอืม
ไม่ใช่ของซื้อของขายพี่
ใช่ใช่ไม่ใช่ของซื้อของขายใช่
นะฮะ
ใช่
นั้นอยู่ดีๆเนี่ยบอกเมื่อขอซื้อหน่อยเถอะ
อืมอืม
พูดง่ายๆก็ก็ประชาชนก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ละ
อืม เออ
นะครับเขาก็ เป็นกังวลกันทั้งยุโรป
เออ
นะครับแล้วตอนนี้เนี่ย มันก็เลยทำให้เกิด operation อันใหม่ นะครับ นาโต้เนี่ย ส่งกำลังไปกรีนแลนด์แล้วนะพี่
เออไปแล้วผมดูอุ้ยไปหมดเลยไอ้ไอ้ฝรั่งเศสไปแล้วใครไปแล้วแคนาดาไปหมดแล้ว
เดนมาร์ก
อ่า
เยอรมัน
อืม
ฝรั่งเศส
อืม
สวีเดน นอร์เวย์
อืม
ส่งไปเท่าไหร่ไม่บอก
อ่า
จะได้ไม่รู้ความลับ
ใช่แต่เห็นรูปแล้วโอ้โหลงมาเยอะเหมือนกันนะ
นะครับ
อ่า
ถ้าอยู่ดีๆใครก็แล้วไปแล้วแต่ไปลุกลาน นะครับ เดนไอกรีนแลนด์เนี่ยนะครับมันผิดมาตราห้า
กรีนแลนด์กรีนแลนด์
ของ นาโต
อ่า
มาตราห้าพูดง่ายๆเฮ้ยไม่มีใครอยู่ดีๆจะเอากำกองกำลังไปบุกประเทศอื่นในภูมิภาคนี้ได้ นะครับ
ใช่ใช่อยู่ดีๆจะบุกได้ยังไงอืมอืมอืม
ชัดเจน นะครับ อันนี้ก็ เลยเอาฉาดอันที่สามให้ดูนะครับ
อืมอืม
อันนี้ก็เป็น ของ มาตราห้านะครับของ
ครับ
United Defense ของ NATO
อืม
นะทุกสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมีหลักฐานหมดนะ
ครับ
ไม่ใช่อยู่ดีๆไปหยิบจากตรงไหนมาพูดนะฮะ
อืมอืม
แล้ว อันนี้ก็มีความชัดเจนนะครับ
อืม
one of them ในยุโรปใครก็แล้วแต่ประเทศไหนก็แล้วแต่ หรือ North America ก็ตาม
อืม
นะครับต้องถือว่าเป็นการ โจมตีประเทศต้นทางเลยประเทศที่เป็นภาคีทั้งหมด
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาส่งกองกำลังไปเลยฮะ
อืม
ทีนี้ที่น่าสนใจพี่ ทำโพล ในสหรัฐนะครับเป็นชาร์ตที่สี่เอามาให้ดูเป็น ซีเอ็น
โดย
เอ็น โพล
อ๋อนึกว่านีด้าโพ
ไม่ใช่ นิด้าทำไม่ถึงนะฮะ
ทำให้ถึงไกลหน่อยไกลไปหน่อย
อันนี้ซี เอ็น เอ็น
อ่าซีเอ็นนะ
นะฮะสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น โพล เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของคนอเมริกัน
ซีเอ็นนี่ของของของสหรัฐนะเออ
ใช่ฮะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของคนอเมริกันเนี่ย
อ่า
ไม่เห็นด้วยกับ แนวทางความพยายามที่จะไปควบคุมกรีนแลนด์เลย
สามในสี่เลยเว้ย
ใช่ครับ
เออ
นี่เรื่องใหญ่
เออ
นะฮะอ่ะต่อมานิดหนึ่งไปดู สหรัฐกับอิหร่านนะครับ
โอ้ มาแล้วเรือทุกเครื่องบินไปแล้ว
ครับ
เออ
แต่คนส่วนใหญ่ไม่ทราบว่าคนออกมาประท้วงเพราะอะไร
เออ
เออพี่ทราบไหม
ไม่ทราบ
ในอดีตเลยเนี่ย สมัยประธานาธิบดีโอบามาเนี่ยมันมีการลงนามแล้วนะเซ็นสัญญาว่าจะไม่พัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ต่อ
อ่า อ่า
แล้ว ยุติ sanction หมด
อ่า
ทรัมป์เข้ามาครั้งแรก sanction กลับมา
อ่า
ครั้งนี้แล้วไบเดนและมาทรัมป์ก็ sanction เพิ่มเติม
อ่า
เกิดอะไรขึ้น
อ่าเกิดอะไรขึ้น
เงินค่าเงินอ่อนลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ
เงินอิหร่าน
อิหร่านครับ
ชิบหาย
นะครับราคาสินค้าพุ่ง
อ่า
เงินเฟ้อโต หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยพี่
โอ้โห
นะครับ
ประเทศมีน้ำมันมหาศาลนะเนี่ย
นะฮะแล้วขาดไฟขาดแก๊ส
เอ้ยโอ้โหประเทศน้ำมัน
เหลือเชื่อนะ
เออ
เหลือเชื่อนะครับ
อืม
พลังงานเนี่ย
อืม
มันขาดจนประธานาธิบดีต้องออกมาขอโทษประชาชน
อืม
นะครับ ทั้งหมดเนี่ยส่วนส่วนที่สำคัญมันมาจากแรงกดดันจาก sanction ของสหรัฐ
อืม
นะครับและเป็นการโจมตีโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านตั้งแต่กลางปีหกแปด
อืม
ที่ผ่านมานะครับ นั้น ตอนแรกพ่อค้าประท้วง
อืม
เพราะว่าค้าขายไม่ไหวแล้วเงินเฟ้อเยอะแยะไปหมดอัตราแลกเปลี่ยนแย่มาก
ครับ
นะครับ ประชาชน นักศึกษาออกมาด้วย
อืม
สามสิบเอ็ดจังหวัดนะครับออกมาประท้วงหมด แต่ผู้นำใช้ ฆ่าเลย
โอ้โอ้ตายเป็นพันนะ
ใช้กองกำลัง
ตายเป็นพันเขาหลุดมาเองเลยบอกตายเป็นพัน
นะครับ ครับ อันนี้ก็ น่ากังวลนะฮะเพราะมีผู้เสียชีวิตหลักพัน
หลักพันเขาแถลงเองเลย
นะครับ แล้วสหรัฐเองก็เริ่มขู่ว่าจะใช้กองกำลังเข้ามาแทรกแซง
เออ เออ
ทีนี้หลักพันเนี่ยณวันนี้นะฮะที่บันทึกไว้เนี่ย
เออ
อย่างไม่เป็นทางการแล้วกัน ยอดผู้เสียชีวิต สองพันหกร้อย นะพี่
สองพันโอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่พันนะ สองพันหกร้อย นะบาดเจ็บ สามแสน นะฮะ
โอ้โห
จับกุมอีก สองหมื่น กว่า นะครับงั้นปัจจุบันเนี่ย เหนื่อยฮะ ทีนี้เกี่ยวโยงกับสหรัฐยังไงนโยบายของสหรัฐคือกดดันให้เต็มที่ใช้มาตรการคว่ำบาตรสูงสุด
อืม
นะฮะทำให้อิหร่านต้องพังให้ได้
อืม
ว่างั้นเถอะเพราะพังแล้วจะเปลี่ยนแปลงการปกครองไง
อืม อืม ก็มีเจ้าชายที่เป็นลูกของ
โคไมนี่
ชาชาปาเลวีอะไรเป็นเจ้าชายอยู่
อ่า ใช่ ใช่
อเมริกาจะกลับมาเลยเออ
เออก็นี่ไงฮะ
เออ
มันก็เป็นการแทรกแซงการเมืองภายในประเทศไหมของประเทศอื่น
ใช่เลย ใช่เลย
นะครับอันนี้ก็น่ากังวลนะฮะเขาเขาไม่อายนะฮะในประเด็นนี้
อืม เออ
แล้วก็บอกว่า คำขู่เนี่ยของของทรัมป์เนี่ยฮะเขาบอกว่า
ครับ
help is on the way ก็คือความช่วยเหลือกำลังมาแล้ว
ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตกใจ
อืม อืม
นี่นี่คือ สหรัฐ ซึ่งตรงนี้ฮะจะกระทบ โซนนั้นทั้งโซนนะและกระทบทั้งโลกด้วย แล้วก็อิหร่านเองรัฐบาลปัจจุบันก็เริ่มบอกว่าสหรัฐอยู่เบื้องหลังนะ
อืม
ให้เกิดจลาจล นะครับ ตรงเนี้ยพี่เห็นว่าทรัมป์เองก็ ไปยุ่งเกี่ยวกับสงครามทั่วโลกเลย ทุกที่เลยรวมทั้งกัมพูชาไทยด้วย
ก็บอกแล้วตัดสินให้เสร็จเลยบอกเฮ้ยเมืองไทยอย่างนี้นะเอออะไรของมึงวะ
แล้ว
เออ
แล้ววันนี้เขาเขาเฉลยแล้ว
เออ
เขาจะตั้ง ยู เอ็น เอส ซี ใหม่
เออ
สหประชาชาติด้านความมั่นคงเมื่อก่อน Security Council ใช่ไหม
อ่าอ่า
ซึ่งมีสหรัฐอยู่ด้วยนะ
อ่าอ่า
เมื่อก่อนก็มีนะ
อ่า
มีเจ็ดประเทศเก้าประเทศอะไรก็ว่าไป
อ่าอ่า อ่า
วันนี้เขาตั้งขึ้นมาคือเรียกว่าคณะกรรมการ สันติภาพโลก
อ่า
คณะกรรมการแห่งสันติภาพ Board of Peace ตัวเขาเองเขาพูดด้วย ว่าจะเป็นประธานตลอดชีพ
ตลอดชีพจนกระทั่งตาย
จนชีวิตหาไม่
เออแต่ว่าใครไปสมัครสมาชิกต้องจ่ายเงินมา
หนึ่งพันล้านเหรียญเป็นสมาชิกตลอดชีพแล้วพี่ไปสมัครแล้วกันพันล้านนิดเดียวสามหมื่นกว่าล้านเอง
เออ
<laughs> บาท
<laughs> บอกพันบาทยังหาไม่ค่อยได้ <laughs> เออ
นี่ไงฮะ แล้วก็มีสมาชิกชั่วคราวนะฮะเออค่าฟรีลดลงแต่มันเหลือเชื่อไหมพี่
เออ เออ
อันเนี้ยมันทำให้ทั้งโลกสรุปอย่างนี้นะฮะว่า
อืม
ให้คุณหลงตัวเองถึงที่สุดแล้ว
อืม
เมื่อกี้ที่พี่พูดไงฮะตอนเปิดรายการบอกว่า
อืม
Emperor จักรพรรดิมาแล้ว
เออ เออ
นี่คือทำตัวเป็นจักรพรรดิโลก
ท่านมาครองกับ
เออ
นายกแคนาดา
แคนาดา
เฮ้ยนายกแคนาดาทำไมเขาเคยเป็นผู้ว่าการรัฐที่อังกฤษอ่ะผู้ว่าการเอ้ยผู้ว่าการธนาคาร
เป็นผู้ว่าการธนาคารของแคนาดาพี่
ไม่ใช่ของอังกฤษเหรอ
ไม่ใช่ฮะแต่เขาเอ่อคือ
อ๋อ
แคนาดายังถือว่ามี Head of State เป็น Queen นะ
เออใช่ใช่ประมุขประมุขเขาเป็นเป็นคิงชาล
เป็น King นะฮะเป็นประมุขเป็นอังกฤษนะฮะ
คิงชาล
เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยมันถือว่าเป็นระบอบที่เชื่อมโยงกัน
ก็ถือประเทศเดียวกันแหละ
ก็
ประมุขคนเดียวกันอ่ะ
ประมุขคนเดียวกัน Head of State คนเดียวกันแต่เป็นคนละประเทศ
เออ
<laughs> นะฮะไอ้ตรงนี้เองน่าสนใจต้องติดตาม
เออ
ต้องติดตามและไอ้
ครับ
Board of Peace เนี่ยมันชี้ให้เห็นมันเป็นการเผยไตว่า
อืม
สิ่งที่ตัวเองอยากเห็นคืออะไร
เออ
นะครับ ซึ่งเหลือเชื่อนะพี่
นั่นน่ะสิ
ประกาศตัวเองเป็น จักรพรรดิ ของทุกประเทศในโลกนี้ไม่สนใจสหประชาชาติอีกต่อไปแล้ว
เออเออลาออกจากทุก
ทั้งๆที่
ลาออกทุกทุกทุกอันเออ
ทุกทุกอันแล้วทั้งๆที่ตัวเองสหรัฐเอง
เออ เออ
เป็นคนที่ร่วมก่อตั้งในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า
เออ
แล้วไปเซ็น ลงนามข้อตกลงตั้งสหประชาชาติเนี่ย
เออ
ที่แคลิฟอร์เนีย
เออ
มันเหลือเชื่อนะพี่
เออ
อันเนี้ย ทั้งโลกตะลึงหมด
อืม
แต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้น การต่างประเทศของประเทศไทยเอง
อืม
ต้องยิ่งชาญฉลาดมากต้องมีมีไหวพริบที่สูงมากและต้องมีเครือข่ายที่ สำหรับคนที่เหลือ
อืม
minus สหรัฐ
อืม
ติดลบสหรัฐออกไปนี่คือ
อืมอืมอืม
ยู เอ็น minus one
อ่าอ่า
นี่คือ ดับเบิลยู ที โอ minus one ก็คือ
เออเออ
เราจะเดินยังไง นี่ฮะคือตรงนี้
โอ้
เห็นไหมฮะระเบียบโลกใหม่กำลังขยับ
ฟังฟังแล้วน่ากลัวมาก อืม
เร็วด้วย
อืม
แล้วก็ไม่รู้จะจบยังไงด้วย
น่ากลัวมาก อืม
นะครับแต่ สำหรับความเห็นผมส่วนตัวนะครับ
ครับ
ไม่ง่ายหรอกครับที่ทรัมป์จะไปแนวนี้แล้วที่จะคิดว่าทั้งโลกจะเล่นด้วยอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นโอกาสที่เราจะสร้างความสัมพันธ์กับคนที่เหลือกับสหภาพยุโรปและที่เหลือของโลก ให้เดินไปแนวทางเดียวกัน
เออ
ก็คือพาหุภาคีสหประชาชาติและ ดับเบิลยู ที โอองค์การการค้าโลก
เออ เราก็ค้าขายเราเองก็ได้
ใช่ครับ
เออติดต่อพวกเรากันเองก็ได้
ถูกต้องครับ
แล้วก็ข้อสำคัญเนี่ยถ้า เราไปเป็น member ถ้าเราเป็น member จริง เขมรก็เป็น member จริงเสือกรบกัน แล้วทำมันจะตัดสินยังไงอ่ะกูก็เป็น member มันก็เป็น member
เอาฉากสุดท้ายขึ้นให้ดูสั้นๆเร็วๆ
อาชาติสุดท้ายขึ้นมามามา
ก็คือฉากที่ห้าก็คือว่า นี่ขู่ขึ้นภาษีอิหร่านยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อมันจะขึ้นเออ เออ
ตอบโต้การปราบม็อบ
เอออะไรของมันวะ
มาเลือเชื่อนะครับคนนี้ทำได้ทุกอย่าง
เออ เออ
นะครับโอเคครับ
ไม่เอาขึ้นสักห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไอ้เวรนะ
แต่นี่คือการขึ้นภาษีของคนอเมริกัน
เออคนอเมริกาโดนมันบ้าแล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยว ช่วงที่สองเนี่ย มันก็ตรงกับอาชีพของคุณเกียรตินะฮะ engineer
อดีตอาชีพนะฮะ
วิศวกร
ครับ
ทำไมวะ มันตายแล้วตายอีกตายเช้าตายเช้าตายเช้าตายสายมันจะบ้าเหรอ
เกิดอะไรขึ้น นั่นนะ
นะครับเดี๋ยวต้องมาคุยกับคุณเกียรติพักสักครู่ครับ
ครับ